สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องหญิงกระป๋องทองประเสริฐ Channel นะคะ วันนี้เราจะพามาดูบ้านหลังนี้กันนะคะทรงจั่วค่ะ หลังนี้นะคะ ขนาดตัวบ้านนะคะสามเมตรคูณห้าเมตรห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะมีบันไดขึ้น เดี๋ยวเราเดินดูบริเวณโดยรอบกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ บ้านหลังนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ แต่ว่ามีประตูด้านหลังนะคะ ให้ลูกค้าต่อเติมค่ะ นี่ค่ะอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวเราขึ้นไปชมภายในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ บันไดสามขั้นนะคะ เปิดประตูเข้าไปเลยค่ะ ตัวระเบียงนะคะ ตัวระเบียงนี้สองเมตรนะคะ คูณสามเมตรนะคะ มีฝ้า ฝ้าด้านบน หลังนี้นะคะ เป็นประตูบานสไลด์นะคะ เป็นประตูกระจกนิรภัยค่ะ ประตูคู่นี้จะเป็นไม้แดงนะคะ นี่ค่ะ ตัวห้องนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในในห้องกันเลยค่ะ บานสไลด์ ในห้อง ในห้องนะคะ ในห้องตัวนี้นะคะ ขนาดสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะคะ จะมีการตกแต่งภายใน ตกแต่งด้วยไม้ชันอ้อยและก็ไม้สลับกันนะคะ มีประตูด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ฝ้าภายใน มันเป็นฝ้าหลุมนะคะ ประตู ประตูด้านหน้านะคะ ประตูด้านหน้าเป็นกระจกนิรภัยสวยงามค่ะ เป็นบานสไลด์นะคะ ค่ะ ราคานะคะ ราคาบ้านหลังนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ ถ้านอกเหนือจาก หนึ่งร้อย กิโลเมตร ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ คิดกิโลเมตรละ ห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ แต่ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ลูกค้านะคะ สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ